ตลับทองเหรียญไข่มีแบบไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ แบ่งหลักๆออกเป็น สอง แบบนะคะ เป็นแบบเปิดหน้าหลังแล้วก็แบบปิดหลังค่ะ ซึ่งทั้ง สอง แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งการเลี่ยมกันน้ำหรือว่าจะรองยางก็ได้เช่นกัน ดีไซน์ของตลับเหรียญไข่ก็จะมีทั้งแบบยกซุ้ม แล้วก็แบบไม่ยกซุ้ม แบบยกซุ้มนะคะ ก็จะมียกซุ้มหัวสิง ซุ้มดอกไม้ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งแบบไม่ยกซุ้มนะคะ ก็จะมีเป็นแบบหน้าโอ แล้วก็แบบทรงหัวเต่านะคะ แบบทรงหัวเต่าเนี่ยก็พี่ๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะชื่นชอบ ซึ่งทั่วไปนะคะ เราก็จะเห็นตลับทรงเหรียญไข่เนี่ยเป็นแบบทรงรีนะคะเราก็จะมีพื้นที่สูงขึ้นไปด้านบนสำหรับใส่ห่วงนะคะ จะมีทรงเป็นแบบโชว์ห่วงด้วยเช่นกันนะคะ ทรงโชว์ห่วงเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับหยดน้ำเวลาที่เราเลี่ยมกันน้ำเนี่ยเราก็สามารถเลี่ยมเก็บห่วงเดิมของเหรียญได้นะคะ อีกแบบนึงเนี่ยก็จะเป็นตลับทองเหรียญไข่ทรงล็อกเก็ตนะคะ ด้านบนเขาจะไม่มีพื้นที่สำหรับใส่ห่วง ก็จะเหมาะกับล็อกเก็ตหรือว่าจะเป็นเหรียญที่ไม่มีหูหรือว่าเหรียญตัดหูนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูตัวอย่างของตลับเหรียญไข่กันดีกว่าค่ะ เป็นตลับทองเหรียญไข่นะคะ แบบทรงหัวเต่าเปิดหน้าหลัง อันนี้ก็จะเป็นทรงยอดนิยมส่วนใบนี้นะคะ ก็จะเป็นตลับทองเหรียญไข่เป็นทรงหัวเต่าแต่ฝั่งเพชรแท้นะคะ งานร้านเพ้งปกเก้าใบนี้เนี่ยใส่เป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมได้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจตลับทองเหรียญไข่นะคะ ที่ร้านเราเนี่ยก็มีตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าซีให้เลือกชมนะคะ วัดขนาดความกว้างความสูงของเหรียญและให้คินฐิติเทียบได้นะคะ หรือท่านไหนมีนะคะ ตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำอยากแบ่งปันหรืออยากจำนำนึกถึงคินฐิติได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ